อันนี้ต้นอิหยังต้นเงินไหลบ่
อันนี้เงินไหล ต้นเงินไหล
แฮ่งปลูกแฮ่งดีแฮ่งต้นไหลแฮ่งต้นยาวแฮ่ง
แห่งงาม
เงินทองมั่งคั่ง ค้าขายดีผู้ใด เรือนใด ค้าขายหรือว่าจั่งใดปลูกต้นนี้เป็นสิริมงคล เจ้าขายต้นเท่าใด200
150ก็ไปรถไป
โอ้ลดให้เพิ่นติ ราคาพิเศษเด้อปกติ200ยายว่า
ก็ 200นั่น
150ก็ลดให้ได้อยู่ แต่แฮ่งปลูกแฮ่งดี ต้นนี้ ปลูกเงินไหลนองทองไหลมา ต้นอ่อมอันนี้อิหยังนี่
เดี๋ยวไปซื้อกัน แสงจันทราตัวนี้แสงจันทรา
แสงจันทราเด้อจ้ะ
มันจะความเจริญรุ่งเรือง แสงจันทรา
เป็นไม้มงคล เป็นแสงจันทรา อันนี้ต้นนี้เจ้าขายเท่าใดแม่
150คือกันนั่นล่ะ
โอ้150ขายถูกคัก ปลูกแล้วดีเด้อจ้ะปลูกต้นไม้ไว้นำเรือนนำซาน เป็นสิริมงคลนำ
นี่
เฮงๆปังๆต้นอ่อมชมพู
ออมชมพู
อันนี้ใหญ่เด้อจักหน่อยก็สิใหญ่กอใหญ่
ออมทรัพย์ออมชมพู ดีๆบ่งาม
ต้นไก่เซอร์นั่นติ ขายจั่งใด
เออ
ไก่เซอร์ก็งามเด้อ อันนี้ยังกอน้อยอยู่ ปลูกไว้โดนๆนี่กอใหญ่งามคัก
ไปซื้อ
กรุงไก่เซอร์ ตัวนี้แม่ขายเท่าใด
50 บาทไป
โอ้ได้ค่ากระถางบ่นี่50 บาทถูกคักเด้อลูกค้าเด้อไผก็ได้มาเอาโลด แต่ค่ากระถาง
50 บาท
ก็บ่ได้
ไง
กอบักใหญ่ นั่นเด้ต้นนั่นเด้ต้น อิหยังต้นฮกหลงบ่
หกหลงหกหลง
ฮกหลง ฮกหลงมีหลายสี ต้นฮกหลง3 ใบ
หกหลง3 ใบ เอา60 บาทไป
ป๊าดไปซื้อตลาดบ่ได้เด้อตลาดนี่
60 บาท 3 ใบ
ใบละ 100 3 ใบนี่300เด้อไปซื้อตลาด ยายว่า60 บาทพะนะ ขายถูกแฮง กำลังงามเลยจ้ะ
อันนี้เงินไหลไล่กระนก
เงินไหลทองรองไหลมาทองไหลมาตัวนี้ลายกระนกตัวนี้
เงินไหลลายกระนก
อันนี้ก็ลำต้นใหญ่ สมบูรณ์ ตัวนี้แม่ขายเท่าใดนี่
50 บาท
ป๊าด50 บาทเด้อลูกค้า ผู้ใดเข้ามาเห็นเข้ามาเบิ่งก็สนใจก็ทักมาได้เด้อจ้า ปลูกแล้วมันดีเด้อต้นเงินไหลนี่ต้นไม้ทุกอย่างล่ะจ้ะถ้ามีในบ้านมันสิก็สร้างความร่มรื่นให้บ้านแล้วก็เป็นสิริมงคลต่อบ้าน ต้นฤาษี
นี่ฤาษีผสม
ฤาษีมีหลายสีหลายอย่างเด้ออันนี้ต้นฤาษีผสมเด้อ
มีหลายสี
มีหลายแบบ ตัวนี้ก็งามนี่ เริ่มต้น35 บาท บางต้นก็35บางต้นก็50บางต้นก็60แล้วแต่ขนาดความใหญ่ของมันเด้อ เลือกได้คะได้จ้า ทางนี้ก็จะเป็นแก้วสารพัดนึก ต้นแก้วสารพัดนึก
ต้นฤาษีผสมตั้งผลงาม
ต้นน้อย50 บาทต้นใหญ่ต้นละ120 บาทเด้อ แล้วแต่ขนาด อันนี้อิหยังก็แม่นี่ ถุงเงินบ่
ถุงเงิน
ต้นนี้ต้นถุงเงินเด้อจ้ะนี่ ถุงเงินถุงเงินถุงทอง ต้นละ100อันนี้เงินไหลนองทองไหลมาลายกนกเด้อ ตัวนี้ก็เป็นต้นฤาษี
ฤาษีผสม
ก่อนนี่ ฤาษีผสม
มีหลายสายพันธุ์
มีหลายอย่าง อันนั้นเด้ อิหยังก็อัน เสน่ห์จันแดงเด้อ
อันนี้จันแดง
ต้นนี้นั่น เห็นเขาเจ้าโพสต์ขายอยู่ 3,000 พู้นน่ะ
อันนี้จันแดง
อันนี้แม่ขายบ่นี่ขายเท่าใด
จักจะสิขายตัวใด
<laughs> ตีราคาบ่ได้ หวงตัวนี้หวงให้เบิ่งก่อนเด้อ คันมักคันสนใจอันใดก็ทักมาสอบถามได้จ้ะ
อันนี้ฤาษีลิงดำเป็นไม้มงคล
ฤาษีลิงดำไม้มงคลประดับบ้าน ประดับบารมีเด้อ ปลูกแล้วเฮงปลูกแล้วปังจ้ะ เพราะว่าแม่ค้าก็ปลูก ไว้อยู่บ้าน
มีแสงเงินแสงทอง
ต้นแสงเงินแสงทอง ปาดอันนี้จักกอนี่3 กอ
สามกอ
มีกระถางแยกออกได้3 กอตัวนี้ขายเท่าใดนี่
80 บาท
ปาด80 บาท
แสงเงินแสงทอง
ขายถูกคัก แสงเงินแสงทองเด้อ เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมได้จ้ะ เอารีวิวเพิ่นเบิ่งส่ำนี้ล่ะมื้อรุ่นจั่งว่ากันใหม่มีหลายต้น
รวยรายวัน
อันนี้อิหยังนี่คืองามแท้
รวยรายวัน
รวยรายวัน
มันก็80 บาท
น่ะต้น80 บาทเด้อจ้ะมักอันใดสนใจอันใดก็ทักมาได้เด้อ
รวยรายวัน
จ้า จั่งว่ากันมื้ออื่นมีหลายต้นอันนี้มารีวิวให้เบิ่ง ก่อนเนาะ จั่งใดจั่งทักมาเด้อจ้ะมักอันใด